ระหว่างขี่ม้าต้องปาลูกบอลเนี่ยให้เข้าห่วง
ห่วงนะ
ตาเล็งตาเล็งตาเล็ง
ป๊าป๊า I love you.
วันนี้นะฮะ Oh My Dad and the สี่อ เราเนี่ยอยู่บ้านเยอะเกินไปมันก็จะป่วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาไอเดียที่จะออกมาทำกิจกรรมข้างนอกบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เรานั่งคิดกันสองคนเออไป
ตอนไหน
เฮ้ยทำอะไรดีวะ
ตอนไหน
เด็กๆชอบขี่ม้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมในสถานที่ปิดแล้วให้เด็กๆได้ขี่ม้าผ่านด่านที่ป๊ากำหนดให้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปขี่ม้าโอเคไหม
โอเค
โอเค
เออถ้าม้ามันเป็นไง
เวลาควบควบไง
อย่างนี้ควบอ่ะควบควบยังไง
เร็วเกมนะเกม ก่อนจะเป็นภารกิจป๊าจะต้องมาวอร์มร่างกายให้ได้ก่อนอ่ะเด็กๆมานี่แล้ว
เอาวอยังไงวอยังไงดูแม่โดด
โดด อ่า แล้วก็ผูกก็อย่างนี้
อ่า อ่า
เห็นไหมคะแล้วก็อย่างนี้
ผูก
เสร็จปุ๊บตรงนู้นต้องวิ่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 งมานี่ มานี่ แล้วก็กระโดด กระโดด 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 กระโดดแบบนี้ เข้าใจไหมเด็กๆ
เข้าใจครับ
แต่ก่อนจะเข้าใจยังไม่จบ
อะไรอีกอ่ะ
กินนมโฟร์โมสกินนมโฟร์โมส
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คิดดังจังเลย
กินนมโฟร์โมส
โอ้โห
อ่ะเติมพลังกันก่อนเด็กๆ
เย้
สิ่งดีๆนะที่แม่เลือกนี่เลยจ้ะลูก
โฟร์โมสโอเมก้า สามหกเก้า โกลออกใหม่ มีโฟร์โมสโอเมก้า สามหกเก้า โกลวันพลัสที่สามารถทานได้ตั้งแต่ หนึ่ง ขวบขึ้นไป มีสารอาหารที่เน้นการพัฒนาด้านการเรียนรู้ มี ดี เอช เอ สูง โอเมก้า สามหกเก้า สฟิงโกไมอีลีน เอ็ม เอฟ จี เอ็ม และมีนมโฟร์โมสโอเมก้า สามหกเก้า โกลโฟร์พลัสซึ่งเหมาะกับ สี่อ สำหรับวัยกำลังโตและ active เพราะเพิ่มแคลเซียม สอง เท่า มาพร้อมสารอาหารเสริมพัฒนาการเพียบ ช่วยส่งเสริมให้พวกเราเติบโตได้อย่างเต็มที่ เย้
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม โดดหุบโดดหุบเฮ้ย หลังจากกระโดดเราเทสสุขภาพความแข็งแรงแล้ว ต่อไปเราจะขี่ม้าครับ ไม่ได้ขี่ธรรมดา ต้องขี่ตามโจทย์ที่ป๊าบอกถ้าพร้อมแล้ว เริ่มไหมพวกเรา พร้อมไหม พร้อมแล้วเอาทะเลาะกันซะแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เกส
ทะเลาะกันซะแล้วเว้ยแรงเยอะเกินแรงเยอะเกินถ้าพร้อมแล้วม้าพร้อมไหม
เด็กๆเอามาก่อน
เด็กๆจำได้ไหมที่ครูเคยสอนไว้เราต้องรักเขาห้ามเข้าข้างหลังเพราะถ้าเข้าข้างหลังมันจะทำอะไรเรา
เด็ด
เตะถูกต้องอ่ะไปพร้อม เดี๋ยวโดนม้างับหัวเดี๋ยวจะรู้
ตาเขามองแล้วนะไหน
เอาละฮะและกติกาของเราเนี่ยออก้าระหว่างขี่ม้าต้องรับบอลของปาให้ได้พอรับได้วิ่งไปหนึ่งรอบพอครบถึงตรงนี้ปุ๊บต้องปาลูกบอลเนี่ยให้เข้าห่วงถึงจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จโอเคนะ เออดีอาเตรียมรับบอล ดีมากรับบอลฮึบโอ้โห รับ เอาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ห่วงนะ
เออ ไม่ใช่ปลาเข้าห่วงไม่ใช่ปลาปลา ดูตามองตามองให้เห็นเป้าตามองให้เห็นเป้าเล็งเล็งมองให้เห็นเป้า เล็งมองให้เห็นเป้า โอ้โห
จะแรงไปไหนเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ห่วงนะ
ตาเล็งตาเล็งตาเล็ง ตาเล็งเย้ เย้ และสุดท้ายผ่านแล้วคว้าธงให้นี้ให้ได้ถือว่าชนะ
กระชากไปเลย
ผ่านแล้วได้ธงเย้ เมื่อไหร่ที่เด็กมีสมาธิมีความพยายามมีร่างกายที่แข็งแรงมีความสมบูรณ์ทุกเรื่องนะเขาก็จะทำความสำเร็จนี่ไม่ได้เรื่องง่ายนะปามาหลายทีมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้นี่แหละทุกคนทำอะไรต้องมีเป้าหมายมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงมีความพร้อมอ่ะถ้าพร้อมทุกคนไปลุยต่อได้เลย
นี่แหละพี่เปิ้ลคือกิจกรรมสนุกๆช่วงอยู่บ้านสไตล์ครอบครัวเราซึ่งบ้านเราเนี่ยนะก็เลือกสิ่งดีๆเพื่อให้ลูกๆได้มีสุขภาพแข็งแรงทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่อย่างนม Foremost Omega สามหกเก้า Grow โฟร์ Plus มีสารอาหารสูงครบครันสมองดีคิดสร้างสรรค์จิตใจดีพาลูกพัฒนาก้าวไปอีกขั้น Foremost Omega สามหกเก้า Grow โฟร์ Plus รู้ไหมว่าเขามีอะไรบ้างนี่เลยจ้ะ ดี เอช เอ สูงถึง ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมแล้วก็โอเมก้าสามหกเก้าสฟิงโกไมอิลินแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง สูงและที่สำคัญนะแคลเซียมสูงถึงสองเท่า เหมาะกับเด็กที่มีวัยพัฒนาการเติบโตอย่าง สี่อ อย่างนี้เล
หลา
ยใช่สุดยอดจริงๆเลย
แม่ผิด
อะไรอะอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมออก้าไม่เข้าใจเลย
แม่เป็นผู้หญิงที่เข้าใจยากพูดเหมือนแม่
แล้วนี่เด็กๆเข้าใจไหมว่าตอนนี้ต้องทำอย่างนี้นะอ่า
<laughs>
อ่าอ่า
นี่อ่ะ